ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เฮ้ย เหนื่อยพี่น้อง <laughs> อ่ะก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ อ่ะมาเราก็ไม่รอช้าท่านผู้ชมเราก็มาปรับ bet กันเลยนะท่านผู้ชมนะเราจะไปที่ bet ห้าบาทก่อนนะท่านผู้ชมเอ้ย มา มาดูกันว่าวันนี้ ฟาร์มวัวของเราจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะเราจะมาขุนวัวกัน นี่เรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เรา ทำฟาร์มมาท่านผู้ชมนะ <laughs> เหมือนกูทำจริงไงเหี้ย นี่ฮะหมูมาแล้วเออ เราจะมาเก็บผลผลิตที่เราทำมาดูดิว่าเราจะมีกำไรมากน้อยเท่าไหร่ ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมโอ้มารอบสองละ <laughs> มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดจะล่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ครับโยโยโยฮะโอ้ย มันกัดเกินอีหลีไปเลย ก็ นานๆมาทีฮะเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบเลย เข้าฟรีเกมเนี่ยโอ้โห มีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้นะ อยากให้ลองดู ก็ ท่านใดที่มือว่างติดบ้างก็ฝากไลค์กับ subscribe ให้ยาโจของเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิป ต่อๆไปด้วย ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินนะ ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมแต่ถ้าสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แรกๆก็จะเงียบหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเปิดหัวมาก็อย่าเพิ่งเข้าเลย เข้าแล้วไม่จ่ายนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ไหว อืม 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 อืมมาดิครับ มาดิครับไหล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  เออ ต้องอย่างนั้น อือนิดเดียว ฮะ ทุกคนมาแล้วได้ใช้เปล่าโอ้ได้ใช้อุ้ย ลุ้น scatter หล่นไว้เฮ้ยเอาดิครับมาดิครับมาดิครับ เออ ลุ้น scatter หล่นครับ ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละเอิบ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 โอ้โหชิบหายเหลือช่องเบื่อแต่มึงไม่ลงมาสักตัว โอ้ยกูเลยจะเชื่อเลยฮะ ก็ยังไม่หายดีนะผู้ชมโอ้กี่สัปดาห์แล้วเนี่ยกูเนี่ยเป็นหวัดเนี่ยอืม บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนฟ้าคะนอง ขับรถไปทำงานตากฝนนะท่านผู้ชม จะมีหวัดติดมานิดหน่อย ยังไม่หายเลยเนี่ย กูเลยจะเชื่อเนี่ย แต่ก็เงียบเกินแล้วเนี่ยเงียบเกินละ อืมเออ ตัวคูณมาละ คูณกับวายอยู่ด้วยกันผมโคตรชอบเลยเว้ย ถ้าท่านใด ได้ดูคลิปก่อนๆของผมสำหรับเกมนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันจะยังไงชีวิตเกมเป็นไง สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ ดูต่อไปฮะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เอง เออมาแล้ว โอ้สองตัวยังเลยไปอยู่โอ้ตายแล้วกูเลยจะเชื่อนะฮะ โอ้ยบเบียนอืมอ่ะกูรอหล่นได้เอาดิ มันต้องมาสักตัวแล้ววะ เออ เออ คุณกูยังมาอยู่ เอ๊บเอ๊บโอ้ยชิบหายเอ้ย เดี๋ยวจะเชื่อเลย มา โอ้บริใส่ เออ ผมมาละ เออ สองจอแล้ว เอ้ยยังไหลอยู่ ต่อไปต่อไปเออสวย ตัวทัดอีกสักสองจอดิ โอ้โหได้สองจอไม่เป็นไรฮะโป้เข้าไปสวย ก็ยังถือว่าได้อยู่ เอ๊บ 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 เอ๊บโอ้ยมาดิ เออ สวย ตอนนี้ก็ ยังไม่ไปไหนเลยฮะ ลดลอยถอยลงมาเรื่อยๆโอ้ ลงมาอยู่ที่เลขหนึ่งเหมือนเดิม เอ๊บ เออสวย เนี่ย scatter มันไม่หล่นมาแบบนี้เวลามีสองตัวโอ้เหลือจะเชื่ออะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ยังเดินหน้าต่อไปฮะ ผลผลิตเรายังไม่เจออะไรเลยฮะตอนนี้ขาดทุนอยู่โอ้ตายผลผลิตกูมาแล้ว โอ้ยมาเถอะ มาเถอะ โอ้มึงยังเลยไปอยู่โอ้ตายแล้ว เออ เฮ้ยตัวตายกูได้ใช้ว่ะ มาดิมาเพิ่มดิโอ้ยมันก็ไม่ลงมานะ กูจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ชิบหาย เออ อืม สวยเออเอ้ยอีกตัวเดียว scatter อีกตัวเดียว ว่าไงโอ้โห เนาะ เถินมาอยากมาแขนเนาะ เออ เออเรียบร้อยฮะโอ้โหใหญ่ ขอศอกหมา <laughs> ขอสักทีนะ กว่าจะมาให้ได้เว้ย เออต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้กูนึกว่าจะไม่มาแล้วแหละมัน เล่นสับหลอกอะไรกูอยู่เนี่ยเออ มา นี่ฮะก็เปลี่ยนเป็นคูณห้าไปที่เรียบร้อยแล้วกับตัว วาย กับตัวคูณของเรา มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้ย บัตรกระแดกชิบหาย เกมก็จะมาแดกกูอีก เนี่ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยมาดิครับไหนได้ปะโอ้ ไหนได้ปะ อืมเรียบร้อยฮะโอ้ยตาย เอ้ย ให้ได้ใช้เด้อ เออสวยต้องอย่างนั้น เออแพะยังมาอยู่โอ้โหอีกสักตัวที่ได้ปะ อือหือเอาดิครับ สิบสองคูณสิบเข้าไปบิ๊กบินมาเลยจังหวะนี้ฮ่าฮ่า ร้อยสาวฮะ เดี๋ยวว่าใช้ได้อยู่เออ ขอให้ได้ใช้ตัวทัดกูเออ เออโอ้ยสามสามสามแล้วต้องได้ใช้แล้วเนี่ย เออสี่ตัวอุ้ยได้เรื่องเลยฮะ จังหวะนี้ขอให้จ่ายมาเออ ขอให้จ่ายมาก่อนขอให้จ่ายมาก่อน นิดเดียวเองฮะโอ้โหยี่สิบคูณสิบสามสวยฮะป้องไป โอ้โห เอาดิครับสองร้อยหกสิบโอ้ตีซุปเปอร์เลยเย็ดโคกได้เรื่องนะฮะอีกสองหมุนขอปังๆได้ปะเอ้ย ตัวคูณต้องลงมาแล้วจังหวะนี้ มาจังไหนโอ้บอกมา ต่อท้ายด้วยตัวคูณมาเฮ้ยมึงต้องจ่ายนะเว้ย เออจ่ายอูสวยครับโอ้ยไปจะไม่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  โอ้น่าจะไปต่อสักนิดนึง อืมนั่นไม่แปดสิบสวยถือว่าได้อยู่ ต่อท้ายอุ้ยต่อการตัวคูณนะจังหวะนี้มาแล้ว เออต่อการตัวคูณนะ การตัวคูณนะโอ้โหไม่มาหา scatter มาแทนมาทำแปะอะไรวะตอนนี้ อ่ะก็จบเกมนี้เราก็ได้มาที่สี่เก้าห้าผู้ชมวะ ถือว่าได้อยู่ สำหรับท่านผู้ชมผมก็แนะนำให้พอนะเพราะกำไรก็เท่าตัวเลยจริงๆก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าเกิดจะไปต่อนี่ก็ยังไม่รู้เชิงหรือว่าอะไรของมันเลยนะตอนนี้ก็ สำหรับผมแล้ว ขอไปอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมท่านผู้ชมก่อนจะได้มานะ ขออีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะที่ bet สิบไปเลยก็แล้วกัน มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ ทั้งเป็นหวัดด้วยเนี่ยโอ้ยชิบหายพูดก็ลำบากฮะเจ็บเจ็บคอแล้วเนี่ย ขนาดเจ็บคอเนี่ย เออมาแล้ว โอ้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะโอ้โหชิบหายช็อตเด็ดๆเออท่านผู้ชมยังมีให้เห็นนะโอ้โหมา เมื่อกี้มันตัดโอ้โหอะไร ของโทรศัพท์เนี่ยโอ้ยปวดหัวจริงท่านผู้ชมแต่ก็เมื่อกี้ต่อกันเลยก็ยังถือว่าไม่ได้ขาดหายไปนานเท่าไหร่ เออก็ได้มาที่สามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้ท่านผู้ชมไม่พอไม่ว่ายังไงละ โอ้โห เมื่อกี้ตัดโอ้โหภาพกีฬามันๆโอ้อะ ก็ ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าท่านใดที่อยากผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณและ สวัสดีครับ